ต้นนั้น ผักหวานต้นของอีนมอะ แทน ด้าน ในเลยทั้งต้นม่วงสิ
ในเนาะ
อ๋อ ว่ามันสาบ สาบแล้วมันสิแตก มันสัญญาณมันตาย
โอ้ย มันใหญ่มา มันบ่ตายหรอกเนาะ
ทั้งลองม่วงไว้แล้วแสงเนาะ แม่นบ่ ลำบักใหญ่ขึ้นไป เอาเก็บห่างป้อม เขาปลูกไว้ได้คือใหญ่กว่านี้นะ
มันแม่นจักปีครับท่านนี่ ตาแสง ท่านคงนี่ปีละ
ว่าหลายปี เฮ็ดที่ว่าต้นบักใหญ่อยู่โฮม ครับ เสาเสียง
นี่คือผักหวานป่า คือต้นผักหวานป่าที่มีอายุมากนะ
มันยังก็ให้มันจัก
คนเชียงราย เป็นงูสิง ลงเฟซ